ipad ครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิว ipad นะครับ แต่จะมาสอนเทคนิคการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad เริ่มตั้งแต่การ Import ภาพ การไดคัทภาพ การซ้อนภาพ แล้วก็การ Export ภาพเพื่อที่จะเอาไปใช้งาน จะบอกว่าการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad เนี่ยให้ผลไม่ต่างกับเราใช้งานโปรแกรม Photoshop ในคอมพิวเตอร์เลยล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ photohack นะครับสำหรับใครก็ตามที่ใช้งานโปรแกรม Photoshop ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ มี username มี password เนี่ย ถ้าเรามี iPad อยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น iPad ธรรมดา iPad Air iPad mini iPad Pro เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะลงโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad แล้วเราใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ข้อดีของการใช้งาน Photoshop สำหรับ iPad เนี่ยก็คือเราสามารถลิงก์ตัว Cloud Server กับ Photoshop ที่เรามีอยู่ได้นะครับ หมายความว่าเราทำงานแล้วเราเก็บไฟล์ไว้ใน Creative Cloud Server ของ Photoshop เนี่ย เราสามารถดึงไฟล์มาทำใน iPad ได้ตลอดเวลาเลย เพียงแค่เราล็อกอินด้วย username แล้วก็ password ของ Adobe ที่เราลงทะเบียนไว้แค่นั้นเองนะครับ แล้วข้อดีของการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ก็คือ มันมีปากกาให้นะครับ ซึ่งข้อดีของปากกาก็คือเราสามารถที่จะขีดเขียน สามารถที่จะไดคัทสามารถที่จะระบายสี แล้วมันมีความแม่นยำมากๆนะครับ แม่นยำกว่าการใช้เมาส์เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีในการใช้งาน Photoshop สำหรับ iPad โดยวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การ Import ภาพ การไดคัทภาพ การซ้อนภาพ แล้วก็การ Export ภาพเพื่อที่จะเอามาใช้งาน เรื่องแรกคือการ Import ภาพหรือว่าเปิดภาพในโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad นะครับ ซึ่งหลายๆคนคิดว่าเอ้ยมันอาจจะวุ่นวายต่างกับคอมพิวเตอร์เลยเพราะว่ามันเสียบไดรฟ์ไม่ได้นะครับ แล้วยิ่งเป็น iPad รุ่นธรรมดานะครับ iPad ธรรมดา iPad Air iPad mini เนี่ยที่มันไม่มีพอร์ต ยู เอส บี Type C อย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถเสียบไดรฟ์ข้างนอกเข้ามาได้ แต่อย่างผมเนี่ยผมมี iPad Pro เนี่ยนะครับผมก็สามารถเสียบไดรฟ์ข้างนอกเข้ามาได้พอเสียบไดรฟ์ข้างนอกผมก็สามารถเสียบ ยู เอส บี card เอส ดี card เข้ามาได้ โดยการเสียบไดรฟ์ข้างนอกของผมเนี่ยผมก็จะมีตัว Hub หรือว่า dongle ตรงนี้นะครับ คือติดเข้ามาแล้วก็ผมก็เสียบผ่าน ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเสียบพวก เอส ดี card ยู เอส บี ได้สบายมากๆเลยนะครับ พอเสียบปุ๊บผมก็เข้าไปในส่วนจัดการไฟล์ของผม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครใช้ iPad เวอร์ชันธรรมดา iPad Air iPad mini เนี่ยมันไม่มี ยู เอส บี Type C อย่างเงี้ยเราจะสามารถเปิดไฟล์ภาพของเราได้ยังไงนะครับ มันมีทริคอยู่ก็คือใน iPad ถ้าเราซื้อ iPad มาเนี่ยนะครับ เราได้ iCloud Drive ฟรีๆ ห้า จิกอยู่แล้ว หรือถ้าไม่อยากใช้ iCloud Drive นะครับ เราไปใช้ Google Drive Dropbox หรือว่า OneDrive ก็ได้ เพียงแค่เราฝากไฟล์ลงไปใน Drive เหล่านั้น แล้วเรามาเปิดในโปรแกรม iPad ของเรานะครับ เรา Connect ตัว OneDrive Google Drive หรือ Dropbox เนี่ย เราก็สามารถจะ Import ภาพเข้ามาได้ง่ายๆ หรือถ้าเราถ่ายรูปด้วย iPad ของเราอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถเปิดภาพที่เราถ่ายในโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ได้เลย โดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปที่โปรแกรม Photoshop ก็เลือกไปที่โปรแกรม Photoshop นะครับสำหรับหน้าต่างการทำงานของโปรแกรม Photoshop เปิดขึ้นมาเราก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยเนี่ยนะครับ รูปด้านล่างตรงเนี้ยมันจะไม่มีการ Import ภาพเนี่ย เราสามารถ Import ได้โดยไปที่ Import and Open ตรงเนี้ยนะครับ จะมีคำว่า Import and Open ตรงนี้ ให้คลิก Import and Open แล้วมันจะมีตัวเลือกอยู่ สาม อย่างก็คือ Photo File แล้วก็ Camera Photo คือมันก็จะไปเปิดภาพจาก Photo ที่เราถ่ายรูปไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ตรงนี้คือถ้าใครอยากจะเอาภาพจาก iCloud Drive Google Drive Dropbox OneDrive หรือว่าใครใช้ iPad Pro เนี่ยมันเสียบได้ข้างนอกได้ เราก็จะต้องไปตรงนี้นะครับ เราไปที่ไฟล์ โดยเมื่อเปิดไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ back กลับไปเรื่อยๆนะครับ back กลับไปเรื่อยๆ ตรงนี้ตรง browse ไปจนถึงคำว่า browse เลยนะครับ โดยเมื่อถึงคำว่า browse แล้วนะครับ ตรง location ตรงนี้มันก็จะเป็นที่เก็บไฟล์ของเราที่มันอยู่ใน cloud ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iCloud Drive นะครับ on my iPad อันนี้ก็คือไฟล์ที่มันอยู่ใน iPad Google Drive Dropbox OneDrive แล้วถ้าผมใช้ตัว iPad Pro เนี่ย ผมเสียบตัว เอส ดี card เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้น Drive ด้านล่างตรงนี้ ถ้าผมจะเอาไฟล์จากตัว Drive ข้างนอกก็คือ Untitled Drive ที่ผมเสียบ เอส ดี card เข้าไป ผมก็คลิกเข้ามา แล้วผมก็ไปเลือกภาพนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Dropbox iCloud Drive เนี่ยเราไปเลือกภาพ โดยภาพที่เราจะ Import เข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ไปเลือกคลิกหนึ่งครั้ง ตัวภาพมันก็จะถูก Import เข้ามาในโปรแกรม Photoshop แล้วง่ายมากๆเลย และถ้าใครเก็บไฟล์ที่ทำงานไว้ใน Adobe Creative Cloud นะครับ ซึ่งมันก็สามารถเก็บไฟล์ได้ เราสามารถเปิดไฟล์นั้นคือเราทำไว้ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเราเก็บไว้แล้วอยากมาทำต่อใน iPad เราสามารถเปิดไฟล์นั้นได้ง่ายๆ โดยไปที่ Your Work ตรงนี้นะครับ Your Work ก็คือมันเป็น Creative Cloud คลิกเข้ามา แล้วมันก็จะมีรายการไฟล์ที่เราเซฟเก็บไว้ใน Cloud เราสามารถคลิกแล้วก็โหลดมาทำงานได้ด้วย อันนี้ก็คือสเต็ปการ Import ภาพครับ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องการไดคัตวัตถุ ซึ่งผมจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือไดคัตวัตถุแบบธรรมดาแล้วก็ไดคัตคน มันแตกต่างกันคือไดคัตวัตถุธรรมดาเราไม่ต้องไปทำอะไรมากเราไดคัตออกมาได้เลย แต่ถ้าเป็นไดคัตคนหรือว่าสัตว์เนี่ยมันจะมีส่วนของผม นะครับ ที่มันจะเพิ่มเทคนิคขึ้นมาอีกนิดเดียวแล้วมันก็ไม่ยุ่งยากเลย เรามาเริ่มที่การไดคัทวัตถุก่อน หลังจากที่เรา Import ภาพหรือว่าเปิดภาพในโปรแกรม Photoshop เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพของเราก็จะถูกเปิดมาในโปรแกรม Photoshop นะครับ โดยเครื่องมือทางซ้ายมือเนี่ยก็คือเครื่องมือที่จะคล้ายๆกับเครื่องมือในโปรแกรม Photoshop สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นส่วนควบคุม layer ถ้าเปิดมาแล้วเรายังไม่เห็น layer ของเรานะครับ ให้ไปที่รูปตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้ให้คลิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า layer ภาพของเรามันถูก Import มาชื่อว่า layer ศูนย์นะครับ ซึ่งถ้าคิดว่าเกะกะเราก็สามารถซ่อนได้แต่ผมจะเปิดไว้นะครับ และเทคนิคการใช้งาน Photoshop คือการซูมภาพนะครับ การซูมภาพในโปรแกรม Photoshop เนี่ยเราจะต้องใช้ สอง นิ้วนะครับ เราใช้ สอง นิ้วในการซูมเข้าซูมออก แต่ถ้าเราใช้นิ้วเดียวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการใช้งานเครื่องมือ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่ตัว Brush Tool ตรงนี้ แล้วเราใช้งานนิ้วเดียวหรือว่าใช้ปากกาเนี่ยนะครับ เราระบายไปมันจะเป็นการระบายสีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้งาน สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้ว pinch เข้ามาสำหรับใครที่ทำพลาดไปแล้วนะครับ เราสามารถ undo ได้ โดยไปคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ คือสำหรับ undo คลิกเข้ามา step แรกในการไดคัทวัตถุในโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad เนี่ยนะครับ ให้เราไปที่เครื่องมือในกลุ่ม Lasso Tool Quick Selection Tool ตรงนี้นะครับ ให้คลิกค้างไว้นะครับ คลิกค้างไว้ มันจะมีเครื่องมือย่อยข้างในก็คืออันนี้ Lasso Tool ตัว Object Selection Tool Quick Selection Tool Rectangular Marquee Tool แล้วก็ Elliptical Marquee Tool และอันนี้เป็น Select Subject ซึ่ง Object Selection Tool กับ Select Subject ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เลือกแบบอัตโนมัติ บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีมันแล้วแต่ภาพ ถ้าผมเลือก Select Subject ตรงนี้ผมคลิกเข้ามา Photoshop มันเลือก มันจะหา Subject ให้เลยอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยพอดูภาพเห็นแล้วครับ มันก็จะทำ selection ให้ แต่ selection ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็แหว่งแหว่งขาดขาดอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คือมันเลือกไม่ดี ผมก็จะไปใช้ตัว Quick Selection เนี่ยคลิกเข้ามา ตรงเนี้ยคือเครื่องมือ Quick Selection เพื่อช่วยเลือกเพิ่มในส่วนที่มันขาดไปนะครับ ผมเลือก Quick Selection ขึ้นมา และเมื่อเลือกเครื่องมือในกลุ่ม Lasso Tool กลุ่ม Selection Tool ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเครื่องมือที่เอาไว้เพิ่ม selection หรือว่าลบ selection ตัวแรกสีฟ้าๆที่มันอยู่เนี่ยคือการเพิ่ม selection จาก selection ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้คือการลบ selection ส่วนอันนี้คือการใช้ brush ถ้าใครใช้เมาส์ปากกานะครับ ถ้าใครใช้เมาส์ปากกาเนี่ยเราสามารถปรับขนาด brush เพื่อช่วยในการเลือกได้ คลิกตรงนี้ก็คือเราเพิ่ม selection ให้มันมีสีฟ้าอยู่นะครับ แล้วผมก็อาจจะไปคลิกที่ตรงนี้หนึ่งทีเพื่อปรับขนาดของตัวหัวแปรงหรือว่า brush เห็นไหมครับ พอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะต้องใช้นิ้วช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้ brush มันใหญ่มันเล็กมากขึ้น ปรับขนาดพอดีพอดี แล้วหลังจากนั้นให้เราไปคลิกนะครับ คลิกเพื่อที่จะช่วยเลือกในส่วนที่มันถูกเลือกไม่ดี ซูมเข้าไปเยอะๆ ซูมเข้ามาเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็คลิกเลือก ค่อยๆคลิกนะครับ เลือก บางครั้งมันก็อาจจะมีเลือกไม่แม่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆคลิกเลือกมา ระบายเลือก ใช้สองนิ้วนะครับ เลื่อนภาพอย่าลืมนิ้วเดียวมันเลื่อนภาพไม่ได้ ก็คลิกเลือกมา คลิก ค่อยๆคลิกนะครับ คลิกเลือกไป อ่า ตรงนี้เนี่ยโอเคละ ตอนนี้การเลือกเนี่ยถ้าดู ซูมเข้าไปดูเยอะๆเนี่ยเราเห็นว่าตัว selection เนี่ยมันเลือกแทบจะครบแล้ว แทบจะสมบูรณ์ละ หลังจากที่ทำ selection เสร็จมันจะมีเครื่องมือด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาแสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ให้ไปคลิกที่ mask ตรงนี้ ตัวภาพมันถูกไดคัต ตัวภาพมันถูกใส่ layer mask เรียบร้อยแล้ว และตรง layer ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของ layer mask อยู่แล้ว layer mask เคยพูดหลายครั้งมาก สีดำคือซ่อน สีขาวคือแสดงนะครับ สีดำอยู่ตรงไหน มันจะซ่อนส่วนตรงนั้น สีขาวอยู่ตรงไหน มันจะแสดงส่วนตรงนั้น อย่างตรงนี้นะครับ ถ้าผม double click ไปที่ layer mask double click นะครับ เราก็จะเห็นสีดำกับสีขาว สีขาวก็คือส่วนที่ถูกแสดงก็คือส่วนของกล้องที่เราเลือกมาเราไดคัตมา ส่วนสีดำเนี่ยก็คือส่วนที่มันถูกซ่อน คลิกกลับไปที่ตัวรูปนะครับ คลิกกลับไปที่รูป มันก็จะกลับไปที่รูป หลังจากที่เราไดคัตมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการแก้ไขในส่วนขอบที่มันอาจจะเลือกไม่ดีนะครับ แต่อย่างเงี้ยมันมองยาก ผมจะเพิ่ม layer ให้มันหนึ่ง layer แล้วผมเทสีลงไปเพื่อที่จะเห็นว่าตรงไหนมันเลือกดีหรือไม่ดีนะครับ โดยการเพิ่ม layer ให้ไปที่รูปบวกตรงนี้นะครับ คลิกค้างไว้ แล้วเลือกที่คำว่า new layer มันจะเป็นการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า layer หนึ่ง แล้วผมก็ไปเทสี โดยก่อนที่จะเทสีผมจะต้องเอา layer หนึ่งไปไว้ข้างล่าง เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะบัง ผมก็เลือกคลิกนะครับ แล้วก็ลากไปไว้ด้านล่าง แล้วก็ไปเลือกที่เครื่องมือตรงนี้ครับ Paint Bucket Tool เนี่ย คลิกเข้ามา แล้วก็เลือกที่ตัว Paint Bucket Tool แล้วก็ไปเลือกสีตรงนี้ครับ ด้านล่างคือสีตรงนี้ คลิกเข้ามา ผมก็เลือกสักสีเทานะครับ ให้มันเป็นสีเข้มๆหน่อย แล้วไปคลิกที่ตรง layer หนึ่งนะครับ ให้ layer หนึ่งมันถูกเลือก แล้วก็ไปคลิกที่ที่ว่างๆเนี่ย สีเทามันก็ถูกเทละเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทำการแก้ไขขอบที่เลือก เราก็ใช้สองนิ้วซูมเหมือนเดิมเลยนะครับ ซูมเข้าไปเนี่ย ลองดูในส่วนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเลือกไม่ดี ตรงนี้ก็อาจจะมีเลือกไม่ดี ส่วนนี้ก็อาจจะเลือกไม่ดี เราก็จะแก้ไข เนื่องจากว่า Layer Mask เนี่ยมันสามารถระบายสีขาวกับสีดำเพิ่มเข้าไปได้ โดยให้ไปเลือกที่ Layer Mask นะครับ คลิกเลือกที่ Layer Mask ตรงนี้ แล้วเราไปเลือกตัว Brush Tool ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกตัว Brush Tool เราคิดเสมอว่าสีดำคือซ่อนสีขาวคือแสดง ส่วนนี้มันถูกบังอยู่ แสดงว่ามันถูกซ่อน เราก็เอาสีขาวมาระบายเพื่อที่จะเปิดมัน เราก็ไปเลือกสีขาวคือเราใช้นิ้วปัดอย่างเงี้ย เราใช้นิ้วปัดได้ หรือว่าถ้าใครใช้เมาส์เนี่ย เราใช้เมาส์ปัดขึ้นลงได้ ใช้นิ้วปัดให้มาเป็นสีขาว แล้วก็ซูมเข้าไปเยอะๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ประโยชน์ของปากกาเนี่ยมันจะมาละ เพราะว่าเราใช้ปากการะบายลงไปที่ภาพโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆ ก็เริ่มระบายนะครับ เราปรับขนาดของบรัชได้โดยให้ไปดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงเลขเนี่ยก็ปรับขนาดของบรัชเหมือนเดิม ปรับให้มันพอดี แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไประบายนะครับ คราวนี้ก็ใช้ ระบายเลยล่ะ ระบายขึ้นมา พอระบายเห็นไหมครับ ส่วนที่มันถูกซ่อนเนี่ย มันก็จะแสดงขึ้นมา ระบายเกินก็ไม่เป็นไร เราก็สลับเอาสีดำขึ้นมา เนี่ย อย่างนี้ ตรงนี้ผมระบายเกิน ผมก็เอา เอานิ้วโป้งปัดให้มันกลายเป็นสีดำ แล้วผมก็ระบายซ่อนกลับเข้าไป เราก็ใช้สองนิ้วเลื่อน เช็คในส่วนของขอบภาพตรงไหนที่มันระบายไม่ดี เราก็ระบายกลับเข้าไป อ่าเนี่ยผมระบายผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการซ่อนแล้ว ผมต้องเอาสีขาวเข้ามาใช่ไหมครับ ผมก็ปัดเอาสีขาวขึ้นมา แล้วก็ระบาย แล้วการระบายเนี่ยมันจะให้ผลที่ค่อนข้างจะแม่นเลย ทีนี้ถ้าคิดว่าระบายแล้ว เฮ้ยทำไมขอบมันฟุ้ง ให้มาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ hardness เนี่ยเราปรับสัก hardness ก็เอาสักประมาณสักหกสิบก็ได้นะครับ ให้ขอบมันดูคมๆหน่อย แล้วก็ไประบาย พอระบายไปเนี่ยเราจะเห็นว่าอันนี้ผมใช้ขนาดของ brush ใหญ่ไปนะครับ ก็ไปคลิกที่ brush ขนาด brush เนี่ยควรจะใกล้เคียงกับแปรง ก็ระบายกลับเข้าไป สีขาวระบายกลับเข้ามา ใช้สองนิ้วเลื่อนไปนะครับ เลื่อน ตรงนี้ระบายไม่ดีก็เอาสีขาวระบายกลับเข้ามา ใช้สองนิ้วเลื่อน ตรงไหนระบายไม่ดีก็ใช้สีขาวระบาย ตรงนี้เนี่ยสีขาวระบายเลย ตรงนี้ระบาย นี้พอระบายขึ้นมาเราอาจจะเห็นขอบไม่ชัดนะครับ ลองระบายให้มันเกินดูก่อน เพื่อหาขอบอย่างตรงเนี้ย แล้วผมก็เอาสีดำมาระบายปัดขอบอีกทีนึงอ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการไดคัทวัตถุง่ายๆนะครับ ต่อไปการซ้อนภาพล่ะทำยังไงสำหรับการซ้อนภาพเนี่ยให้ไปคลิกที่รูปภาพตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามา อย่างผมเนี่ยเก็บภาพไว้ในไฟล์ ผมก็คลิกเลือกไปเปิดภาพที่ไฟล์ ไปหาภาพที่ไฟล์ เปิดมานะครับ ผมอาจจะซ้อนตัว texture background ตรงนี้คลิกขึ้นมาปุ๊บ ตัวภาพมันก็จะถูกวางละ แล้วคราวนี้มันก็มีตัวเลือกให้เราขยายภาพหรือย่อภาพได้ แล้วก็ไปคลิกตรงมุมตรงต่างๆเนี้ย ถ้าเราคิดว่าเอ้ยภาพมันขยายเต็ม canvas แล้วเราก็กดดันนะครับ ทีนี้ภาพที่ถูก import มาเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนสุด มันบังภาพกล้องของเราใช่ไหมครับ เราก็แค่คลิกลากมาไว้ด้านล่าง มันก็จะสลับตำแหน่งละ หลังจากนั้นเราอาจจะไปเบลอมันหน่อยนะครับ เบลอเราก็ใช้ตัวเครื่องมือตรงนี้นะครับ รูปสายฟ้าตรงนี้คลิกเข้ามา มันจะมี Gaussian Blur ขึ้นมา คลิก แล้วเราก็เลือกเบลอมัน แล้วเราก็เลือกเบลอมันเล็กน้อย แล้วก็กดดันตรงนี้ ก็จบแล้วสำหรับการซ้อนภาพ แล้วก็การไดคัทวัตถุแบบง่ายๆ ต่อไปนะครับจะเป็นเทคนิคการไดคัทภาพบุคคลนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะแตกต่างกับการไดคัทวัตถุนิดหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมีส่วนของผมของขนใช่ไหมครับ เราจะต้องใช้การ refine หน่อย ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ แต่เราก็ต้องรู้ว่ามันจะ refine ยังไง อันดับแรกเราก็ต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด Photoshop ขึ้นมาแล้วเหมือนเดิมเลยไปที่ Import and Open แล้วก็เลือกไฟล์ ผมก็เอาตัวอย่างภาพภาพนี้แล้วกันนะครับ ผมเลือกภาพภาพนี้ เปิดขึ้นมา หลังจากเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือในกลุ่ม Quick Selection หรือว่า Lasso Tool เหมือนเดิมเลย คลิกค้างเข้าไว้ ผมจะใช้ตัว Object Selection Tool บ้างนะครับ ก็เลือก Object Selection Tool ขึ้นมา แล้วพอเลือก Object Selection Tool ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหน้า control ของ Object Selection Tool เหมือนเดิมเลยล่ะ อันนี้ก็คือการเพิ่ม selection การลบ selection แล้วก็การ intersect selection แล้วมันจะมี สาม ตุ่มตรงนี้ แล้วถ้าคลิก สาม ตุ่มนี้เข้ามานะครับ มันจะเป็นการปรับแต่งเครื่องมือ Object Selection Tool โดยสไตล์ตรงนี้ถ้าคลิกค้างเข้าไว้มันจะมี Lasso กับ Rectangle คือการเลือกคลุมนะครับ บอกโปรแกรม Photoshop ว่าส่วนนี้มันคือตัว Object นะ ตีกรอบพื้นที่ให้ตัว Photoshop เนี่ยมันจำกัดการค้นหา แบบ Rectangle คือเราตีกรอบสี่เหลี่ยม แบบ Lasso Tool คือเราก็จะตีกรอบแบบ Freehand ผมเลือก Lasso Tool มานะครับ แล้วก็คลิกที่ว่างๆหนึ่งที แล้วผมก็คลิกเนี่ยคลิกค้างไว้นะครับ หรือว่าถ้าใช้ปากกาก็ลากเลย แล้วก็ล้อมตัว Object หรือว่าส่วนที่เราต้องการจะให้ตัว Photoshop มันเลือกแล้วปล่อยมือ ตัว Photoshop มันก็จะทำ selection ให้ก็แทบจะสมบูรณ์เลยนะครับ แต่ถ้าเราซูมเข้ามาเนี่ยนะครับ ใช้ สอง นิ้วซูมเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ย ก็จะเห็นว่าส่วนของผมตรงนี้เนี่ย มันยังถูกเลือกไม่ครบนะครับ หรือว่าส่วนของเสื้อผ้าบางส่วน ส่วนตรงนี้ก็เลือกไม่ดีนะครับ เราจะทำการแก้ไขโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Refine นะครับ โดยให้ไปดูที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ หลังจากทำ selection เสร็จมันจะมีคำว่า more ตรงนี้คลิกเข้ามา แล้วเราเลือก Refine Edge พอเลือก Refine Edge เครื่องมือ Refine Edge ใน Photoshop สำหรับ iPad จะคล้ายๆเครื่องมือ Select and Mask ในโปรแกรม Photoshop ก็จะมีส่วนของ View Mode Global Refinement แล้วก็ Output นะครับ เราเปลี่ยนจาก Selection ของเราเนี่ยให้มันดูง่ายๆก่อน ให้ดูที่ View Mode ตรงนี้คลิกเข้ามา เราเลือกเป็น Overlay จะได้ดูว่าส่วนไหนมันถูกเลือกหรือว่าถูกไม่เลือกนะครับ และถ้าซูมเข้ามา สอง นิ้วเหมือนเดิม เราก็จะเห็นว่าตัวขนเห็นไหมครับ มันถูกเลือกไม่ดี วิธีการแก้ก็ง่ายมากๆเลย ด้านนี้มันเป็นเครื่องมือสำหรับ Refine Edge จะมีบวกกับลบ บวกก็คือการแก้ไขตัว Refine Edge ลบก็คือเราไม่เอา เราไม่ให้ตัวนี้มันทำงาน เราเลือกที่บวก และหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวปากกามาระบายนะครับ ผมก็ซูมเข้าไปเยอะๆ แล้วก็คลิกระบาย พอระบายเข้ามา ส่วนของผมเนี่ยให้มันคลุมส่วนของผม ตัว Photoshop มันก็จะทำการเลือกผมให้เลยนะครับ คลิกระบายในส่วนของผมนะครับ คือส่วนที่มันเป็นขาวๆที่มันยังเลือกไม่ครบ ระบายเข้ามานะครับ Photoshop มันเลือกให้เลยล่ะ เนี่ย ผมว่าเลือกโอเคหมดแล้ว ตรงนี้หรือว่าตรงส่วนตรงนี้กับตรงเนี้ยที่มันเลือกไม่ดีเนี่ย เราจะต้องไปแก้ไขใน Layer Mask อีกรอบ หลังจากเรา Refine Edge เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Global Refinement เราปรับตัวขอบของการเลือกหน่อย เพราะว่าถ้าซูมเข้าไปเนี่ยขอบมันก็อาจจะฟุ้งนะครับ เราอาจจะปรับ Smooth นิดนึง Feather นิดนึงนะครับ ปรับ Contrast ขึ้นมาหน่อยนึงอ่า และถ้าพอใจแล้วเราก็ลงมาดูที่ตรง output as ตรงนี้ ตัว output as ตรงนี้คือเราเลือกผลของ selection ว่าเราจะเอาภาพนั้นไปทำอะไรต่อ ถ้าเราคลิกค้างเข้ามาเนี่ย มันจะมีคำว่า selection layer mask new layer new layer with layer mask ให้คิดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไร selection คือเราเลือก แล้วเราจะเอาไปแต่งต่อปรับแสงปรับสีให้เราเลือก selection แต่ถ้าเราอยากจะไดคัทให้เลือกเป็น layer mask เลือก layer mask เสร็จ แล้วเราขึ้นไปกดตรงคำว่า done ตรงนี้ คลิกเข้ามา ภาพถูกไดคัทเหมือนเดิมเลย ทีนี้ผมก็จะซ้อนฉากหลังอีกแล้วล่ะนะครับ ผมไม่เทสีละ ก็ไปคลิกที่รูปภาพตรงนี้ เปิดไฟล์ แล้วก็เลือกฉากหลังของผมมา ผมเลือก Big City ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็คลิกขยายภาพให้มันเต็มกับ Canvas หน่อย แล้วกดดัน แล้วก็คลิกลากมาไว้ด้านล่าง ภาพถูกมาไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเบลอมันอีกก็ไปที่รูปสายฟ้าตรงนี้ แล้วก็เลือก Gaussian Blur นะครับ คลิก แล้วก็ปรับความเบลอมันนิดหน่อยอ่ะเบลอขนาดนี้ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาแก้ขอบ โดยการแก้ผมก็จะไปแก้ที่ตัว Layer Mask เหมือนเดิมไปคลิกที่ Layer Mask Layer Mask ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ พูดอีกสีดำคือซ่อนสีขาวคือแสดง ผมว่าใช้ปากกาของผมเนี่ยมาระบายในส่วนที่ขอบมันไม่ดีคืออยากจะซ่อนหรือว่าตรงไหนมันเกินเนี่ย ตรงนี้เนี่ยขอบมันยึกยึกยือเห็นไหมครับ เราก็จะใช้ส่วนสีขาวเพราะว่ามันแหว่งไปเนี่ย ผมก็ปรับตรงนี้มาเป็นสีขาวไปเลือก Brush Tool ตรงนี้ แล้วก็เริ่มระบาย คราวนี้ก็มาไล่ระบายตรงขอบเลยนะครับ แล้วมันจะเร็วมากๆ แล้วมันก็จะแม่นมากๆ สองนิ้วนะครับ เลื่อนภาพ ตรงไหนระบายไม่ดีหรือว่าขอบไม่ดีเนี่ย ระบาย ส่วนตรงนี้ล่ะ ที่มันเกิน เราก็เอาสีดำนะครับ ปรับมาเป็นสีดำแล้วก็ระบายออก เกินเข้ามาระบายออก แล้วก็ปรับมาเป็นสีขาว ระบายขอบมันอาจจะนุ่มไปหรือว่าฟุ้งไปเนี่ย เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ เราก็ใช้ระบาย ปรับมาเป็นสีดำ ระบายตรงนี้ ปรับมาเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ระบาย เกินตรงนี้หน่อยก็ปรับมาเป็นสีดำอีกแล้วตรงนี้นิดนึง ไดคัทเรียบร้อย เร็วไหมครับ เร็วมากๆ เนี่ย ปิดตาเนี่ย ปิดตาเปิดตาเนี่ย คือไดคัทออกมาได้เนียนมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดคัทคนหรือว่าสิ่งของ ต่อไปก็คือเราจะเอาภาพไปใช้งานละ หรือเรียกว่าการ Export ภาพนั่นเองสำหรับการ Export ภาพในโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ก็ทำได้ง่ายมากๆ โดยเราไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้เนี่ยที่มีรูป กล่องแล้วก็มีเครื่องหมายขึ้นเนี่ยคลิกค้างไว้นะครับ แล้วเลือกคำว่า Publish and Export พอเลือก Publish and Export มา เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาภาพนั้นไปทำอะไรนะครับ ถ้าเลือก พี เอ็น จี ก็คือสำหรับไฟล์ที่เป็นหลังขาวไดคัทมาแล้วหลังขาวแล้วเลือกเป็น พี เอ็น จี เพราะว่า พี เอ็น จี สนับสนุนไฟล์หลังขาว JPEG โพสต์ในเว็บธรรมดานะครับ พี เอส ดี หรือ ทิป ก็คือเรา Export ออกมาเป็นไฟล์ พี เอส ดี เพื่อที่จะเอาไปทำต่อในคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วเลือก Quality ต่างๆ เลือก Format ต่างๆ แล้วเรากด Export หลังจากที่เรากด Export ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีตัวเลือกว่าเราจะ Export นั้น ไปไว้ที่ไหน คือ Save Image คือ Save เก็บไว้ในรูปภาพของเรานะครับ หรือว่า Save to File ก็คือไฟล์ของตัว iCloud Drive นะครับ Save to Dropbox Save to Drive Save to ไหนก็ได้ แล้วเราก็ไปเปิดใช้งานต่อ ถ้าอยากจะโพสต์ในเว็บเราก็เซฟเป็น Image ไว้ มันเก็บไว้ใน iPad ของเราเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ โพสต์ภาพลงในเว็บได้ง่ายๆเลย อันนี้ก็คือขั้นตอนการ Export ภาพง่ายๆ แล้วก็เร็วๆครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้ามีพื้นฐาน Photoshop อยู่แล้วเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานเราดูคลิปตัวนี้เราก็จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกเพราะว่าตัว iPad เนี่ยมันสามารถพกไปไหนมาได้ทุกที่เลย ทำงานได้แบบ on the go ไปไหนมาไหนกับเราได้ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเรามากๆ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad วันนี้ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกด subscribe และแชร์ให้กับ photohack ด้วยสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ